มีปราดผู้ยังรู้คนหนึ่งที่เคยกล่าวกับผมไว้ว่าเมื่อเราจ้องไปในในตาของความมืด ความมืดนั้นจะจ้องกลับมาและปราดที่บอกความรู้นี้กับผมนั้นนั่นก็คือหน้าแมนคำว่า forbidden knowledge มันเป็นสิ่งที่เราอาจจะรู้สึกไกลตัวกันเหล่าความรู้ต้องห้ามมากมายเหล่านั้นเราไม่มีทางสัมผสัสได้จริงเพราะว่าแต่ของเหล่านั้นมันมีอยู่จริงๆล่ะก,ก็ป่านนี้พวกเราคงนับถือโอโกะสเกินหมดแล้วแต่ถ้าหากคุณอยากจะรู้สึกถึงความรู้เหล่านั้น <S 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 <ๆ>ผมได้ไปประสบพบเจอมากับตัวเองเป็นที่เรียบร้อยเพื่องผมได้ไปทําสิ่งที่เรียกว่าการปลูกผมแบบ fu-e มาและเมื่อผมได้เห็นแผลตกสะเก็ดของมันครั้งแรก ผมได้เกิดอาการไร้รู้นะครับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยหนังศีรษะของมันจะเป็นอย่างไรมันก็เลยบอกว่าลองไปเปิดดูสิกาปรปลูกผมแบบ FUE นะและตัวของผมเองนั้นไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการอยากรู้อยากเห็นของผมในครั้งนี้จะเป็นการเปิดประตูไปสู่ความรู้ต่องหาผมไปเปิดดูและแผลสดของมันทําให้ผมผวาหามากถึงคุณจะบอกว่ามันเป็นการปลูกผมไม่ใช่การผ่าตัดแต่มัน มันน่ากลัวเกินไปที่ผมจะดูมันแต่แล้วในคืนนั้นบางอย่างในตัวผมมันก็ถูกปลุกขึ้นมาผมมีอาการนอนไม่หลับขั้นเนื้อขั้นตัวร่างกายของผมนั้นแสบแป,ป๊บๆด้วยอาการคันและสมองของผมไม่หยุดจินตนาการจึงนแผลสดหลังจากปลุกผมและนั่นมันทําให้ผมนั้นอยากกลับไปดูแผลนั้นอีกซ้ำๆไม่รู้ทําไมเมื่อผมยิ่งดูมันผมนึกว่าผมพยายามจะเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามก็ได้หรือมันเป็นสิ่งปกติที่ชายชารตรีนั้นต้องทําเมื่ออายุเกิน35หรือบางคนในบางกรณี25กก็ร่่่วววหหมมมมดัััแแลล้ตนบใชผยิ่งดูผมยิ่่งนอนอไมับแต่ สมองของผมนั้นภาพนี้ลบไม่ออกผมอยากจะกลับไปดูมันอีกซ้ำๆจนคืนนั้นทั้งคืนผมนอนแทบไม่หลับเพราะขยยงภาพที่ติดอยู่ในหัวของตัวเองและนี่อาจจะเป็นความรู้สึกที่คล้ายคลึงก,กันกับการตามหาความรู้ต้องหาและถ้าหากคุณไม่เคยเห็นแพลสดการปลูกผมนะครับอย่าเปิดดูเชืยอถ้าหากคุณไม่ได้คิดที่จะทําเองก็ ผมแนะนําว่าอย่าเปิดดูดีกว่าหลังจากที่ผมดูอะไรแบบนี้มาผมก็เลยรู้ว่าผมจะไม่มีทางปลกผมแน่นอนเพราะผมกลัวและหลังจากนี้ไปผมจะดูแลรักษาหนังศีรษะของตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นและถ้าหากวันไหนมันจะร้านก็ปล่อยให้แม่งร้านเลยโชคยังดีนะครับที่เพื่อนของผมเนี่ยมันมาหาผมตอนที่แผลของมันนั้นตกสะเก็ดเป็นที่เรียบร้อยไม่ได้มา,มาตอนที่เป็นแผลสดมันเล่าให้ฟังว่าตอนเป็นแผลสดนั้นใช้ชีวิตลําบากมากมันก็เลยมาเที่ยวที่นู่นที่นี่ไม่ได้แต่ลึกๆผมก็ไม่เข้าใจทั้งที่ผมกลัวมมมมมันนแต่มม่่่ททาาาาาไผผผยยงงอออกดดูเเหืววะจจจคิิปถ้้ขใสี มันเกิดขึ้นบนหัวของเพื่อนผมผมอาจจะไม่รู้สึกกลัวมันคืนนั้นทั้งคืนผมเลยจ้องไปที่หัวของไอเฮี้ยนั้นไม่หยุดเลยจนแม่งแทบจะบอกว่าให้อยากจะมาดูก็เข้ามาดูใกล้ๆมาไอ้สัตว์ขอโทษและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผมจอแฮนวันนี้ผมจะพาพวกคุณไปพบกับความบาคร่งไปสู่จักรวาลแห่งความชั่วร้ายและมันเป็นจักรวาลที่แฟนขับของพี่ ก่อคดีอุกชะกันกับเหยื่อที่กาลังปลดทุกเบอร์สองอยู่เหตุผลเพราะว่ามึงไม่ชอบพี่ๆของกูหรืออย่างที่ผมบอกไปว่าอาจจะมีฮาร o ว e นสเปเชียลเปิดมาผมก็เลยเล่าเรื่องสยองขวัญก่อนเลยเกี่ยวกับวันนี้แน่นอนครับก็ต้องเกี่ยวกับความสยองเกมที่ผมจะนํามารีวิวต่อไปนี้ผมเห็นมาสักพักใหญ่ๆแล้วเห็นมาตั้งแต่มัน Early Acces s ใหม่ๆเลยแต่เนื่องด้วยว่าตอนนั้นผมเกิดอาการ Early Acces s กเซดฝาก็คือเบื่อเกม Earl y a c c e s s กเครับเพราะว่าผมรู้ว่า การที่มันจะออกจาก Early Access ได้เนี่ยแม่งใช้เวลามากกว่า6ปีส่วนมากนะและบางเกมที่ผมเล่นก็ยังอยู่ในสเตท e a r ร y a c c e s s ตลอดไป โอกาสที่มันจะออกมานั้นแทบไม่มีในที่สุดเกมนี้ก็คืนความหวังให้กับวงการ Earl y a c c e s s อีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าหลังจากที่มันปล่อย1.0มาผมจะซื้อเล่นทันทีและผมก็ซื้อมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ World of Horror ก่อนอื่นเลยครับผมอาจจะรู้สึกเสียดายเป็นอย่างมากเกี่ยวกับเกมนี้พิดที่ผมไปตั้งความหวังไว้เองนั่นแหละผมรู้ว่าเกมนี้จะเป็นโลกไลท์แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแซนบ็อกด้วยผมมาเนี่ยผมกะตั้งใจว่าจะมาเสพเนื้อเรื่องเสพจักรวาลของ World of Horror ผมอยากจะเสพม จดหมายรักไปหา h p พีเริฟครับโลกใบนั้นจะเป็นเช่นไรมันไม่ใช่จักรวาลผนวกแบบว่าทุกอย่างนั้นรวมตัวกันทุกอย่างนั้นกลมเกลียวมันกลับไม่ใช่แต่ว่ามันคือจักรวาลที่เป็นเรื่องเล่าซะมากกว่าทั้งผลงานนิยายของ h p พีเริฟครับ และหนังสือการ์ตูนของจุนจิอิโตะนั้นมักจะเป็นเรื่องสัน้นมันคือเรื่องสั้นหลายๆเรื่องที่มัดไม่อยู่ในจักรวาลเดียวกันหลังจากที่ผมเล่นมาแล้วอยากจะสัมผัสถึงความเป็นเลิฟคราฟเตียนเนี่ยมันจะน้อยกว่าความรู้สึกของเจแปนิชเฮเลอร์เพราะว่าทีมหลักของมันคือจุนจิอิโตมากกว่าเลิฟคราฟเรื่องของโอโกส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีอะไรวือหวามากสักเท่าไหร่แต่พวกเรื่องสั้นปริศนาผีเนี่ยจุนจิอิโตชัดๆและบางเรื่องนั้นก็ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังญี่ปุ่นบางเรื่องและแน่นอนครับแม่้เนนนนนัีีมขาอาอายาล World าายนนะนาละวคคํ ครึ่งกาเฟียนฮังเกอร์แต่จริงๆแล้วมันไม่ผมก็นึกว่าเลือกตัวละครและไปประจญภัยในดันเจียนประจญภัยในโลกกว้างมันก็ถูกครึ่งหนึ่งครับแต่ที่เหลือเนี่ยมันก็คือการเล่นบอร์ดเกมมากกว่าเหมือนกับว่าบอร์ดเกมตานี้นั้นเราเลือกตัวละครอะไรเราจะเล่นเป็นตัวอะไร เราจะได้ความสามารถพิเศษอะไรและเนื้อเรื่องส่วนมากก็จะปรับเปลี่ยนไปตามเพทูและโอกัที่ลัทธิชั่วร้ายจะปลุกนั้นจะเป็นตัวอะไรแต่และองค์จะมีความสามารถที่แตกต่างกันในการเล่นอย่างเช่นบางตัวจะไม่สามารถทําให้คุณนั้นหนีจากการต่อสู้ได้หรือบางตัวจะทําให้คุณแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ทาให้ศัตรูของคุณก็แข็งแกร่งขึ้นตามกันและคอมแบทของเกมนี้ทาให้เข้าใจตั้งแต่ตอนคุณจะตายแบบไม่รู้อิโนโอินเนร้ายหลอกมาเพราะมันไม่ใช่แค่เพียงการวิ่งเข้าไปสู้ดุ่มดุมมันมีทั้งการใช้กึ๋นไว้พิตตออบบให้ร้รรรงงงคําาาถมมมมแแแลละะเเเสสีีี่่่่ยดววนนนนกกก็ป็ปททัผู The yeah. ชักช้าได้พราเล่ม์งามเราไม่จะเปต้องรีบรเผด็จศึกศัตรูเราควรจะรู้จักหลบตั้งรับและหนีหรือเรียนรู้ที่จะใช้ทรัพยากรรอบตัวให้เป็นประโยชน์และแต่หากว่าคุณเห็น UI และตกใจนะครับอย่าพึ่งผวาหรือกลัวมันนะฮะพอคุณคุ้นชินกับมันสักพักหนึ่งคุณก็จะเข้าใจด้วยตัวเองดีว่าคุณไม่เข้าใจเฮี้ยอะไรเลยกับระบบเกมนนี้แต่ก็เข้าใจพอสมควรที่จะสู้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้มันทานองนั้นแหละครับและสิ่งที่ผมต้องการจาก w o r อ d เ f อร r r รนนั่นก็คือเนอเ เกมนี้เป็นแสนบอกนั่นก็หมายความว่าเนื้อเรื่องของมันนั้นประกอบใหม่ทุกครั้งที่คุณเล่นแต่มันจะมีเนื้อเรื่องเบสอยู่อย่างเดียวเลยนั่นก็คือณเนะมืองชื่อโอกะวะญี่ปุ่นในปี80มีบางสิ่งกําลังจะเกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้มีหุ่นและตุ๊กตามากมายถูกปักไว้ในป่าผู้คนได้หายตัวไปอย่างลึกลับและสิ่งมีชีวิตประหลาดได้คืบคลานขึ้นมาบนชายฝั่งของเมืองแห่งนี้แม้การก้าวผ่านยุคสมัยใหม่ของการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีสิ่งเหล่านี้นํามาซึ่งความสะดวกสบายแต่ในขณะเดียวดยววกกัััันนนมมม็ําาาพซึ่่งภรร้รูปแบบใหต ของเราและผอมเพื่อนได้ขับรถ AE86 ดิบลงจากเขาอากินะโดยมีอาวุธคู่กายนั้นก็คือเบาะแสหลักฐานคาถาอาคมและจิตใจที่แข็งกรา้าเรานั้นจะมาไขาปริศนาในเมืองแห่งนี้และในมิติที่มีอาจอยังถึงฟังดูก็เท่ดีใช่ไหมล่ะครับผมอยากให้มันมีโหมดในเรื่องแบบจริงจังมากแต่ตอนนี้มันยังไม่มีมันยังคงเป็นแซนด์บ็อก์อยู่ผมก็เลยเตะฝุ่นเซ็งครับโหมดในเรื่องยังไม่เอาเข้ามาจ่งที่ผมอยากได้ก็คือความสัมพันธ์ของตัวละครเซตติ้งของลทัทธิประหลาดและปริศนาที่ครอบคลุมและจอดจงเฉพาะตัวละครนนั้น ผมก็ได้แต่หวังว่าในอนาคตจะมีสิ่งเหล่านั้นเพราะผมไม่รู้จริงๆว่าผู้พัฒนาจะอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างเขาไม่ได้เขียนรถแมปบอกเอาไว้ผมอยากให้เขาเขียนรถแมปบอกเรื่อยเกินและถ้าหากว่าเกมนี้ได้เพิ่มโหมดเนื้อเรื่องมาจริงๆและถ้าหากมันน่าสนใจรอแหนจะกลับมาอีกครั้งในฉบับไฟแนลค่ะแต่ตอนนี้เอาเป็นรีวิวสั้นๆไปก่อนแล้วกันมาเริ่มด้วยที่ตัวทูตัวเรียลของเกมกันเลยดีกว่าเกมนั้นจะมอบภารกิจให้คุณมาไขาปริศนาในโรงเรียนแห่งหนึ่งโดยมีเนื้อเรื่องไปว่าได้มีเพื่อนของคคคุณคนนนึนะรรับบหหาาาาายตวววไไปปแบบปแิิศลลมมมีี่่ือออกด้ญง ร้ายคนหนึ่งลุกขึ้นมาจากหลุมเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่มีรอยยิ้มยาวเหยียดและมีกันไกรที่แหลมคมเรารู้แน่ว่าเพื่อนของเรานั้นต้องโดนอะไรบางอย่างแน่ๆเพราะว่าเขานั้นทิ้งโน้ตบุ๊กเอาไว้ข้างในโน้ตของเขานั้นเต็มไปด้วยอักษรที่มีความหมายกำกวงและโน้ตหน้านึงกล่าวไว้ว่าฉันต้องส่งมันกลับไปในที่ที่มันควรจะอยู่หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนเราก็หายตัวไปตัวเราจึงตัดสินใจว่าจะลองอ่านโน้ตบุ๊กนั้นดูเพื่อตามหาเบาะแสของเพื่อนที่หายตัวไปในโน้ตบุ๊กนั้นได้เข ร้คนนีแล้วจะมีอะไรที่เลวร้ายกว่านี้รอเราอยู่หรือเปล่าไม่พูดทำทำเพลงครับคุณจะได้รับบทเป็นไอห,หนุ่มหน้ามนคนหนึ่งที่มาไขาปริศนาในโรงเรียนแห่งนี้ณนะตอนนี้นะครับเราต้องประกอบพิธีกรรมบางอย่างเพื่อที่จะอัญเชิญกายยาบของวิญญาณร้ายให้มาสู่ภพภูมิปัจจุบันแล้วเราจะสามารถกําจัดมันได้ทางซ้ายนั้นก็จะมีออปชันให้คุณเลือกมากมายจะมีจุดให้คุณเลือกสํารวจว่ามีอะไรอยู่แถวนี้บ้างคุณอาจะได้ไอเทมพิเศษบางอย่างมาและมาพูดถึงจุด R n G ของเกมกันเลยดีกว่านั่นก็หมายความว่าทุกครั้งที่คคุุณณกดดสสํารวจจจจนนั้ะะมีีิิททธ์่เอ นหนึ่งแบบสมแล้วมาคุณเจออีเวนต์เหล่านี้นั้นบางครั้งมันก็เป็นแค่อีเวนต์เล็กๆน้อยๆแต่บางทีมันอาจจะเป็นอีเวนต์ที่ทําเราชิบหายได้ในเพจุูและตัวเกมนะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่าสกิลเช็คคล้ายคลึงกับเบลไดเกตครับผมเมื่อเรามีสกิลเหล่านั้นสูงมากเมื่อเกิดการสกิลเช็คจะสามารถทําให้เราผ่านพ้นไปได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะผ่านเฉลุยทุกครั้งเพราะถ้าหากดวงของคุณนั้นอัป,ปรีหรือไม่ดีเกินไปแม้ว่าค่าสเตตัสของคุณนั้นจะสูงส่งคุณก็มีสิทธ์ททีี่่่จจะเเเเฟลลมมมมมมมัััันนนนนนุุกกกกคร้้ง้งงงงไไปแถึึดดขอด o ออผ็็หววายยูใ ผมก็ถูกโอโกสาบและเมื่อมองไปยังขวาล่างนะครับตัวละครของเราจะเกิดอักระขึ้นและอักระเหล่านี้ก็จะขยายไปเรื่อยๆเมื่อเราใช้คาถาซึ่งมันดูเท่เออกมากๆผมชอบอาการบาดเจ็บหลายอย่างในเกมนี้ไม่ว่าคุณจะบาดเจ็บจากอะไรก็แทบจะมีแอนิเมชันมารองรับทุกครั้งไปแม้กระทั่งมีโรคบางอย่างที่คุณสามารถติดออกมาจากศัตรูของคุณได้นั่นก็คือทุกๆ1วันรูในตัวของคุณนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างเป็นปริศนาและในภารกิจนี้เกมมันก็จะบอกกับเราไว้ว่าเราต้องหาเทียนพันสามมาจุดและก็ขีดวงอาคมเพื่อให้วิญญาาณขออองงีสวนนนั้่แ และหลังจากที่เราเตรียมพร้อมพิธีกรรมต่างๆกายเนื้อของเธอนั้นจะปรากฏขึ้นบอกตรงๆว่าผมตั้งใจจะมารับมือกับขีปากยาวถือกันไกลตามตำนานญี่ปุ่นไม่ใช่กับอะไรก็แล้วแต่ที่มันยืนอยู่ตรงหน้าผมตอนนี้และหลังจากนี้เกมก็จะสอนระบบคอมแบทให้กับคุณสมมุติว่าถ้าคุณไม่มีอาวุธอยู่ในมือนะครับคุณสามารถหาอาวุธอินพาวาได้ตามแมปทันทีแต่มันเป็นอาวุธที่ไม่คงทนและใช้ได้ไม่นานนั่นก็หมายความว่ามันสู้อาวุธทั่วไปไม่ได้อาวุธทุกอาวุธจะมีสเตตดเป็นของตัวเองครับแต่สเตต ในับใน1เธอ์นั้นคุณจะมีสปีดจำกัดทั้งหมดอยู่200และทุกแอคชั่นนั้นจะมีค่าสปีดเป็นของตัวเองอย่างเช่นหลบ120จงตี80ทํานองนี้และเมื่อคุณคิดว่าแผนของคุณนั้นสมบูรณ์แบบให้กดลันซีเควนต์ไปทันทีและคุณต้องกดรีทึมให้ตรงจุดด้วยนะครับถ้าคุณอยากจะจงตีมันในบางครั้งถ้าคุณกดไม่โดนก็จะถือว่าคุณนั้นตีไม่โดนด้วยและในบางครั้งถึงว่าคุณจะกดโดนคุณก็มีสิทธิที่จะตีมันมิสได้เช่นกันเพราะฉะนั เตัวอย่างเช่นว่าคุณสามารถตีพร้อมกับหลบไปในเวลาเดียวกันได้ึ่งนั้นก็จะทําให้คุณเค้นดาเมจออกมาได้น้อยแต่นั่นก็จะเป็นการรับประกันว่าคุณจะสามารถสู้กับมันได้นานยิ่งขึ้นและยิ่งคุณมีชีวิตได้นานเท่าไหร่คุณก็มีโอกาสรอดขึ้นมากเท่านั้นเพราะไม่ใช่ทุกแมตช์ที่จบเร็วแล้วคุณจะได้เปรียบเมื่อคุณกดลันซีเควนนี้จบก็จะถึงเทิร์นของศัตรูโดยเทิร์นของศัตรูนั้นคุณสามารถดูดทางซ้ายบนได้จะมีอยู่่าูหลอดนั่นก็คือหลอดเลือดััจะลดตต่ออคุีสหลอดพลังโจง เพราะว่าตัวละครของเรานั้นมีอยู่2สถานะนั่นก็คือสตาฟีน่ากับรีซันถือว่าเป็นทรัพยากรสําคัญในเกมเพราะถ้าหากหลอดได้หลอดหนึ่งหมดมันจะถือว่าเกมโอเวอร์ได้สตาฟีน่ามีค่าเท่ากับเฮดพีของเราเมื่อมันยิ่งเหลือน้อยร่างกายและหน้าตาของเราก็จะสะบัดสะบอมและทุดโทรมลงส่วนรีซันเปรียบเสมือนค่าสติเมื่อมันยิ่งลดน้อยลงนะครับคุณก็จะเริ่มเห็นอะไรที่มันไม่ควรจะเห็นและเมื่อมันเหลือศูนย์เมื่อไหร่คุณก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปแอดมิดในโรงพยาบาลบ้าอะไรที่กล่าวมาคุณคิดว่าผมรู้ไหมว่าตอนแรกมันต้องทํําาาอออย่งงี้้คตตบไหมมรรัผเเ็นูปวะ ชาตะไม่หยุดเลยและเมื่อเราสามารถกำจัดมันไปได้จากศพของมันนั้นก็จะสลายหายไปและมันก็คืนเพื่อนของเราที่หายตัวไปเช่นกันเราได้โทรเรียกรถพยาบาลกับรถตำรวจมาเพื่อปฐมพยาบาลเพื่อนของเราจากแพ้ชะกันที่หญิงสาวกันไกลนั้นทํากับเธอและนี่ก็คือจบทูต o r เรียลของเกมนี้ครับผมเล่นทูต o r เรียลมันผมก็รู้สึกแล้วว่ามันสนุกมาและผมอยากจะเล่นต่อก็เลยกดทูต o r เรียลตัวต่อไปของเกมและนั่นก็คือโหมดเนื้อเรื่องรักของเกมนี้แต่นี่จะมีเซตติ้งที่เป็นพีเซตให้แลวก็ไม่แตกต่างอะไรจากโปรแกรมเล่นปกตินะั้นเพราะฉะ กบการเล่นแบบจริงกันเลยดีกว่าทุกครั้งที่คุณเริ่มเล่นใหม่นั้นจะมีการตกแต่งจักรวาลให้เป็นไปอย่างที่คุณต้องการและเชื่อคําแนะนําของผมเถอะครับว่าคุณจะเติมแต่งจักรวาลนี้บ่อยมากเหตุผลไม่ใช่อะไรมึงตายและนี่คือหนึ่งในเกมที่เกลียดคุณแต่ไม่ได้บอกไปในทางอ้อมมันเกลียดคุณจริงครับมันเดินเข้ามาชี้หน้าบอกว่ากูไม่ชอบหน้ามึงเลยว่ะแต่ยังไม่เท่าเฟียนฮางเกิดที่เดินเข้ามาถุยน้ำลายใส่หน้าคุณซัดหน้าคุณหนึ่งทีและหลังจากที่มันเยียดยามความเป็นมนุษย์ของคุณเเเสรร็จแลล้้้วววมมมมมัันนคค่่่่่ออออยยาาาาาบบกกกืีีทททูํไไปงหหดดพชิึ และในการเติมแต่งจักรวาลของเกมนี้คุณสามารถเลือกตัวละครได้และในแต่ละตัวละครก็จะมีสแตตที่แตกต่างกันไปและยังมีสกิลเฉพาะสายของแต่ละตัวด้วยและยังไม่พอครับถ้าคุณเล่นปลดล็อกไปเยอะๆคุณจะสามารถปลดล็อกแบ็กกราวด์สตอรี่ของแต่ละตัวละครได้มันก็ไม่ได้โชว์แบ็กกราวด์อะไรมาแค่บอกพื้นเพลงต่างๆนั่นนะแล้วก็ให้เพิร์กหรือสิ่งอำนวยความสะดวกตามชาติกำเนิดของเราแต่สิ่งที่เป็นแคชที่สุดนั่นก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าไอ้ลัทธิหายเหวบ้านีอยากจะปลุกโอคอตตัวไหนขึ้นมาเพื่อที่จะทำลายล้าง จะการเลือกดีบับทางเกมโดยโอคอตแต่ละองค์นั้นถูกกักขังไว้ในสิ่งของบางอย่างบางตัวถูกขับไล่ให้ไปสิงอยู่ในกระจกบางตัวโดนอัดเข้าไปในแผ่นหินสี่เหลี่ยมผืนผ้าบางตัวก็อยู่ไกลจากโลกเกินไปยังมาไม่ถึงเลยประวัติของโอคอตแต่ละตัวนั้นไม่ได้มีอะไรที่ยืนยาวมาและชื่อแต่ละตัวม่งอ่านยากสัตว์ผมไม่เสียเวลาโพนาหรอกนะมันอานว่าอะไรวะเนี่ย ash As touch your lust a uh อะใครอ่านออกสะกดให้ฟังหน่อยดิ <c oughs> คุณแม่งต้องเก่งมากเลยนะนี่แม่งภาษาเทพมากอ่ะโอกอสนั้นจะมาพร้อมกับดีบับอาทีเช่นบางตัวจะทําให้คุณหนีออกจากการต่อสู้ไม่ได้และเมื่อคุณเรือกโอกอสเสร็จ เกมนั้นก็สามารถเริ่มขึ้นได้เลยและแบ็กกราวน์นั้นก็เหมือนกับตอนเริ่มต้นของเกมเดะนี่คือหน้าจอพักของเกมแต่ตอนนี้นะครับเกมนั้นจะมีทางเลือกให้คุณอยู่2อย่างทางด้านขวานั้นก็คือการไปหอประภาคันที่ว่ากันว่ากักขังสิ่งชั่วร้ายเอาไว้และถูกล็อกด้วยคุณแจอย่างแน่นหนาะไม่สามารถถูกทำลายหรือบังคับเปิดออกได้สถานที่อีกแห่งหนึ่งนั้นก็คือบ้านของคุณคุณสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำและรับบัฟเพิ่มสถานะบางอย่างอาทิเช่นการที่คุณอาบน้ำนั้นก็จะรีค่าสตาม่าและก็ครีััััันนนออออยย่่่่าาาาางงงลละแตคคุณสามรารรถเืืกกบบบได้็จบ ค่าตามิน่าหรือค่ารีซั่นค่าใดค่าหนึ่งเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นหรือจะเลือกรับค่าประสบการณ์ที่มากยิ่งขึ้นนั่นก็แล้วแต่คุณเลยมาถึงตรงนี้สิ่งที่เราต้องทํานั่นก็คือไขปริศนา5คาดีและทุกปริศนานะครับผมก็จะมีเทียร์ของมันด้วยบางปริศนานั้นก็เป็นเพียงเรื่องสัน้นเรื่องแต่งบางประการของจุนจิอิโตะที่แต่งมาเพื่อรับค่าข้าวภายในเดือนนั้นและปริศนาบางเรื่องนะครับก็เป็นระดับมาสเตอร์พีดที่สามารถเอาไปสร้างเป็นซีรีส์ได้เลยแต่บางอันก็เอาไปสร,ปร,ปรบริ เพียงอย่างเดียวแต่ไม่ใช่เกมนี้ได้ใส่อิสต์เอ็กมากมายลงมาในเกมถ้าหากใครขยันก็ไปหาเลยครับผมไม่ละคนหนึ่ง่ะเกมมันเพลนมากเลยและทุกปริศนานะครับผมย่อมมีตอนจบหลายแบบแต่ส่วนมากนั้นก็เป็นเพียงจบแบบดีแบบร้ายหรือไม่ก็เป็นเพียงจบแบบครึ่งๆกลางๆจบไม่เต็มทีถ้าหากคุณไม่ได้แก้ไขปริศนาให้ถูกต้องบางผลลัพธ์นั้นอาจจะกัดกินคุณไปทั้งเพลทูนี้เลยก็ได้เอาล่ะจะให้ผมเล่าทุกอันนี้ก็คงไม่ไหวผมจะขอเลือกเล่าประสบการณ์การไขปริศนาที่ผมชอบที่สุดและรักที่สุดนํามาเล่าให้กกคุณังเเรริ่มจาอะไบ กกง่่ายายๆอนเลละโดยคดีแรกนั้นก็คือไขคดีราเมงปิดศนาที่ทําให้ผูธานนั้นเกิดอาการเสพติดสูบผอมไร้เรี่ยวแรงแต่ทําให้หน้าตาของพวกเขาเริ่มเหมือนคนติดยาส่วนเฟนในการสืบคดีนะครับผมมันจะมีสถานที่ให้เราเลือกคุณจะไปสถานที่ไหนก็ได้ในเกมแต่คุณคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อคุณแต่พึงระลึกไว้เสมอว่าทุกอย่างกาวนั้นมีราคาที่ต้องจ่ายเมื่อคุณออกไปเดินเฉยๆหร,หรือออกไปสำรวจพื้นที่ต่างๆจะมีค่าอยู่หนึ่งชนิดที่เพิ่มตลอดเวลามันก็คือค่าไฮยนะเมื่อค่าไฮยนะเริ่มสูงขึ้นนั่นก็ ของคุณนนั้เริ่มหมดลงแล้วและมาขึ้นถึง100%เปอร์เซ์เมื่อไหร่มันก็จะแสดงว่าคุณนั้นเสียเวลามากเกินไปในการสำรวจจึงทําให้เกิดผลลัพธ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นั่นก็คือคุณช้าเกินไปที่จะหยุดการจุติของเทพบรรพการอีกครั้งหนึ่งพวกมันได้ลงมาบนโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วและออมมอสทุกการกระทําในเกมนี้และทุกการเสี่ยงดวงทุกครั้งจะมีค่าดูเป็นเดิมพันเสมอซึ่งนั่นก็ทําให้การเล่นในระดับที่สูงขึ้นนั้นน่าหงุดหงิดมากเพราะว่าความ R n G ของเกมนั้้นนะคบจสุุ่่่่มมมมใหหณเเเพิดดโยไีีตตตผลาางงทว ที่มันให้เราเจอก็แทบไม่มีเหตุผลอะไรเลยอยากจะเพิ่มค่าไฮยาให้เราเฉยๆแค่นั้นพอและอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะติเรื่องอีเวนต์นั้นนั่นก็คือการสกิลเช็คมันไม่ได้บอกว่าคําตอบที่เราเรื่องนั้นต้องใช้สกิลเช็คของสายอะไรพอตอบไปแล้วมันถึงจะเฉลยว่ามันใช้สกิลเช็คของเพอร์เซพชันสตริงหรือคาริสมาซึ่งนั้นสําหรับผมมันแย่มากที่ไม่ยอมบอกและในการสืบคดีที่เป็นคดีเล็กแบบนี้นั้นส่วนมากจะมีเควสเซอร์ไม่คุณทําเสมอบางทีอาจจะให้คุณนั้นไปสํารวจนอกสถานที่เพื่อแลกกับเบาีี่าาาาใ้้้คณนามรารถปรไปิศดด กระจสมมุติว่าภรารกิจรามเมงนี้ผมไม่ได้ทําภารกิจเสริมตัวละครหลักของเรานั้นจะได้แค่เพียงน้ําซุปและส่งมันไปตรวจสอบที่แลบและผลปรากฏว่าในน้ําซุปนั้นมียาเสพติดชนิดพิเศษที่จะทาให้ผู้รับประทานไปนั้นเกิดอาการลงแดงมันก็ดูไม่มีเรื่องเนื้อธรรมชาติหรือลึกลับอะไรมากใช่ไหมครับแต่เมื่อคุณเลือกที่จะทำไซเควสในหน้าที่นี้มันจะบอกให้คุณทิ้งไอเทม2อ,อย่างในตัวเพื่อสร้างอีเวนต์ว่าตัวละครของเรานั้นไปทิ้งขยะแล้วเจอคนของร้านรามเมงนั้นมาทิ้งด้วยพอดีเราจึงเก็บตัััวออยย่าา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 งงเเเนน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 ื้้้้จจกกรรรใถขะะมมทีี็ส เนื้อและนำศบไปวิเคราะห์ได้ปรากฏว่าในเนื้อนั้นเป็นเนื้อของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ไม่มีอยู่บนโลกใบนี้และเมื่อเราแจ้งทางการให้ไปสำรวจนะครับปรากฏว่าร้านลามเมงนั้นได้หายไปกลายเป็นอากาศถา่ะและก็จะมีภารกิจบางอย่างนะครับที่เอามาจากตำนานของญี่ปุ่นโดยตรงเลยเรียกว่าเป็นตำนานพื้นบ้านอย่างอากาเมนโตใครที่ไม่รู้แม่งก็คือผีห้องน้ำนะครับเชี่ยวชาญในการฆ่าคนที่กำลังทายอุจจาระอยู่มันจะเข้ามาในห้องน้ำองขุณโดยที่ไม่สนว่ามันจะเป็นห้องน้ำหญิงหรือห้องน้ำชายสิ่งที่เราต้องทำนั้นก็คคคือไปุยยกกัักับบนนเรรีแล รงเรียนแห่งนี้คุณจะสามารถเกณฑ์เพื่อนเข้ามาในปาร์ตี้ของคุณได้การมีเพื่อนอยู่ในปาร์ตี้นะครับผมมันเป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่แย่เพราะบางทีคุณอาจจะเอาไอ้นั่นมาเป็นเศษมนุษย์แทงดาเมจเพราะว่าแพสซีบางตัวนั้นจัดว่าระยำมากเมื่อคุณรับเขาเข้าปาร์ตี้เขาจะเดินตามคุณต่อยๆแต่ว่าเมื่อถึงเวลาต่อสู้นะครับผมแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย าจจะมีแอคชั่นเพิ่มมาโดยที่บอกให้เพื่อนของเรานั้นโจมตีศัตรูหรือให้ไปหลอกล่อศัตรูแทนเราพวกเขาจะมีโอกาสตายถึง70%เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็เก็บพวกเขาไว้ใช้เป็นแพสซีฟอะครับถ้าคุณอยากจะเล่นเน้นจํานวนก็ได้นะคุณต้องเล่นเป็นตัวละครไอดอลสายคาริสม่าและใช้เสน่ห์เย้ายวนผู้บิดทักษ์น้าหนักเกินทั้งหลายให้มาปกป้องพรมปัจั์ของไอดอลคนนี้เขาเรื่องกันก่อนดีกว่าก่อนที่เขาจะคิดว่าผมพูดถึงใครกันแน่นะเราก็จะรับรู้ข่าวลือมาว่าเมื่ออากาเมนโตนั้นถามว่าคุณอยากได้กระดาษ ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกเนาะเพราะทุกครั้งที่เฮียนี่เขาจะไปหลอกคนอื่นมันต้องทําให้มั่นใจว่าคนที่มันจะไปหลอกต้องถ่ายหนักและอย่างที่2มันต้องขโมยเทชชูออกมาจากซุวมทุกห้องเพื่อที่มันจะได้เล่นมุกกระดาษชําระสีแดงกับสีฟ้ามึงก็ทุ่มทุนนะเอาจริงเออมึงทุ่มทุนมากเลยกูสะดุดีมึงจริงๆเลยโอ้โหจนไม่ได้ัตาตกรก็ต้องมีกิมมิคแงไม่งั้นจะขายไม่ออกใช่ไหม ก็ไม่เคยฟังเรื่องฆาตกรที่ไหนมันปั่นเท่านี้มาก่อนเลยมันฆ่าคุณขี่เอาล่ะนะครับมันจะมี2ตัวเลือกให้คุณแต่คุณเลือกกระดาษชาระสีแดงมันจะเอามีดแทงคุณให้โลหิตสีแดงของคุณนั้นหลั่งออกมาและเมื่อคุณเลือกสีฟ้าคุณคิดว่าคุณจะรอดได้ไงมันจะบีบคอคุณรัดอากาศหายใจออกมาให้เปลี่ยนจากอาการหน้าเขียวเป็นหน้าฟ้าเพราะขาดอากาศหายใจตายและสิ่งที่คุณควรทามากที่สุดนั่นก็คือปฏิเสธสิ่งของจากคนแปลกหน้าให้บอกไปว่าไม่เป็นไรกลับบ้านกูค่อยล้างก็ได้ขากลับก็จะคันๆ าคุณได้แต่สาหรับเกมนี้ไม่ใช่ครับและเมื่อคุณเปิดประตูออกมาปุ๊บคุณจะรู้เลยว่านี่คือแฟนคลับของพี่แล้วมันจะโชว์สิ่งที่อยู่ภายใต้หน้ากาก,ากของมันไม่มีอะไรเลยนอกจากความว่างเปล่าและหายนะสรุปว่าอากาเมนโตนั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มาจากภพภูมินี้กลับกันแม่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากมิติอื่นมันอาจจะเป็นเอเลี่ยนหรือไม่ก็เป็นพวกสิ่งมีชีวิตบัมบการชั้นต่ําและนั่นก็เป็นการปิดคดีอากาเมนโตแล้วก็มีอีกคดีหนึ่งนะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังงเรื่อกกิิินนวพ อย่าหาดูเชียวภาคที่มันไปเจอนังเงือกในท่อน้ำนครับแต่อันนี้มันจะปรับเนื้อเรื่องนิดหน่อยนั่นก็คือจะมีฆาตกรโรคจิตคนหนึ่งพยายามจะจับเด็กนักเรียนสาวมาและเปลี่ยนให้เธอนั้นเป็นหนังเงือกซึ่งเราจะบอกได้ว่าอิทธิพลในการปลดปล่อยโอกรอนั้นทําให้มันแผ่ความชั่วร้ายและความบา้าคลั่งประทมประการออกมานั่นจะทําให้คนที่มีสติที่เปราะบางเกิดอาการคุ้มคลั่งและกลายเป็นศัตรูในเกมนี้หรือไม่ก็เก่อคดีสุดวิกจติและวิปลาและต่อไปนะครับผมเป็นคดีใหญ่แต่ในคดีใหญ่นั้นส่วนมากจะพาคุณวิวไปอยู่่่ออีีกทนึงงเลยยา ช่นในคดีนี้คุณจะได้รับการติดต่อเพื่อไปขอรับมรดกจากคุณลุงที่เป็นาตาทางห่างของคุณเองและเมื่อคุณกดเริ่มภารกิจคุณจะถูกวาร์ปไปอยู่ในพื้นที่ปิดพื้นที่ใหม่และให้คุณแก้ไขคดีปริศนาในพื้นที่แห่งนั้นโดยฉากบางหน้าแรกของมันนั้นก็คือพิธีการเคารพศพแต่ไปไปมาศพที่เราเคารพกับหายไปมิติเริ่มบิดเบี้ยวตัวเรานั้นได้เกิดอาการคุ้มคลั่งให้กระทำการสังเวยแขกที่อยู่ในงานจนหมดสิน้นและเมื่อเราฟื้นขึ้นมากลางป่าเราก็เห็นคุณลุงขขขอองงเเเเาาาานนนนัั้้้้ฟืืมึมมมลดดตต็ววไกค เ,เลุงของเรานะ้ครับผมได้ประกอบวิธีโกงความตายโดยการที่เขานั้นทําข้อตกลงกับปีศาจบางตัวและราคาที่ต้องจ่ายนั้นก็คือต้องให้เลือดเนื้อเชื้อไขของเขานั้นสังเวยชีวิตผู้บริสุทธิ์ถ้าไม่เรามารู้ทีหลังว่าเราถูกชักใย,ยอยู่เบื้องหลังโดยที่ไม่รู้อิโนโอ,อนี่อะไรเลยนี่คือแบบคลาสสิกจุนจิอิตโต้สตอรี่เลยและอีกสตอรี่หนึ่งนะครับผมคุณป้าของคุณนั้นจะชวนคุณไปพักผ่อนหย่อนใจที่ชนบทอย่างที่คุณเดากันออกชนบทมีรัฐที่ปลูกโอกอตเราต้องไปขัดขวางการคืนกําเนิดของโออออกกกกงนี้็บว่าาร โอ๊กอสเนี่ยเป็นหนึ่งในเทศกาลเราก็รู้เลยว่า อ๋อ e รเฟเลนส์แววเสียงเรไรใช่ไหมเนี่ยรเฟรฟเลนส์เกมนี้มันเยอะมากเยอะจริงๆใครไม่รู้ว่ามันเอามาจากไหนนี่ก็คืองงเลยนะว่ามันใส่มันทําไมบางทีอยู่ๆผมก็เจอเดเวนเดอร็อกจอนสันซะง,งั้นผมยังงงเลยลนี่คือสิ่งบ่บๆนะครับผมผมเจอสิ่งที่ชิบหายที่สุดในเกมมาแล้วแล้วถามว่าผมตั้งใจให้มันเจอผมไหมไม่ดิเฮ้ยไม่สิ่งบางอย่างนี้เป็นคําสาปอาถรรพาา์และเราสัมผัสได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายแบบบริสุทธิ์มันจะเกิดแบบสุ่มครับและเมื่อมันเกิดในอีเวนต์แบบสุม่มเมื่อไหรรรร่่่่คุุณููู้้้้เเลยยยวาาาากกกกถถ็ทีตนสึงงใช วลาในการไขคดีและเริ่มนานเกินไปสิ่งมีชีวิตที่ชั่วโคตรร้ายชนิดนี้จะตามหาคุณเจออีเวนต์ของมันจะถูกปลุกขึ้นเมื่อคุณนั้นไปเห็นรูปภาพของมันมีหลายกรณีที่มันจะถูกปลุกขึ้นในกรณีของผมผมได้เจอกับนักเขียนนิยายสยองขวัญและกระดันทะลึ่งอยากดูรูปที่เขาวาแล้วรูปนั้นก็คือรูปที่ชั่วร้ายอย่างแท้จริงผู้ที่เห็นรูปนี้จะถูกสาปไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันจะมาตามหาคุณจนเจอสภาพจิตของคุณเริ่มไม่ปกติไอเทมและทุกอย่างที่คุณเเห็นนนั้นรริิ่มผดปดะะลลแ ในท้ายที่สุดมันก็จะมาหาเรานี่คือศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมเมื่อคุณพบกับมันการภาวนาคืออย่างเดียวที่คุณจะรอดและก็หวังว่าคุณจะมีเลือดมากพอที่จะแทงดาเมจจากมันทั้งหมดจนมันพอใจและหนีไปเองหรือจนกระทั่งมันนั้นได้ครอบครองชีวิตของเราและสิ่งที่มันจะกระทำต่อเรานั้นนั่นก็คือเจ็บปวดแทนค่าร่ำให้แทนค่าและตายแทนค่าและในท้ายที่สุดความชั่วระดับนี้มันยอมที่จะมีสิชชนะเรามากกว่าใครนี่คือสิ่งมีชีวิตที่ตัวจี๊ดที่สุดในเกมภาวนาอยากให้คุณ ถ n ไปเจอมันมิฉะนั้นการเล่นรอบนี้ของคุณน,นั้นจะเสริมความกดดันไปมากกว่าเดิมซสอีก ตะเกือบลืมไปครับทุกครั้งที่คุณสามารถแก้ไขปริศนาได้โอคอตนั้นก็จะแพงลิศธทันทีมันจะดีบัฟคุณต่างๆนะนะบางทีอาจจะเป็นทางตรงไม่ก็าทางอ้อมอย่างเช่นมันอาจจะทําให้เกิดการจราจ,จนจนตำรวจนั้นไม่สามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้จึงทําให้การออกสํารวจในถนนเนี่ยอันตรายมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันจะมีมอนสเตอร์เกิดบ่อยมากหรือในทางอ้อมมันอาจจะทําให้ท่อประปาอุดตันทําให้คุณหลังกลับมาจากการไขปริศนาไม่สามารถอาบน้ําได้นี่เรื่องใหญ่มากเลยนะครับอาบน้ําไม่ได้ในเกมนี้การที่เราจะเพิ่ ค่าสถานะหลายอย่างเนี่ยมันเป็นการใช้ทรัพยากรที่สูงมากเอาละครับแต่ทุกครั้งที่คุณสามารถแก้ไขปริศนาได้จะมีคุณแจนี้ระน้มส่งมาให้กับคุณปริศนา5ปริศนาคุณแจห้าดอกให้คุณนั้นนําไปเปิดหอประภาคาันที่กักขังความมืดระดับปฐมประการไว้อยู่และระหว่างทางที่คุณขึ้นไปครับก็จะมีอีเวนต์ต่างๆนานาแต่ส่วนมากจะเป็นปัญหาเฉาอย่างเช่นว่าศัตรูตัวที่2ที่คุณฆ่าภารกิจที่2ที่คุณทําและบางอันก็จะเป็นการสกิลเช็คสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อให้คุณเเเเสสียวลาาให้มมกุดพิ ดูดูแลให้คุณไปไม่ทันหยุดวันโลกาวินาศและเมื่อคุณขึ้นมาถึงยอดประภาคานเราจะเห็นสิ่งที่ใช้อัญเชิญหรือกักขังเทพบพรรพการเอาไว้ให้ทำลายล้างสิ้นเสียเพียงเท่านี้มนุษยชาติก็จะได้เห็นเดือนตะวันลับขอบฟ้าไปอีกคราแต่ความชั่วระดับนี้มิอาจถูกทำลายได้ มันทําได้เพียงถูกกักขังและถ่วงเวลาเอาไว้และในวันหนึ่งจะมีคนกลุ่มใหม่พยายามที่จะอัญเชิญเทพบรรพกาลอีกคราและนี่ก็เป็นอันจบ World o f h o r r o r ผมยังคงรอว่าจะมีหมดซีนารีโอหรือว่ามีหมดเนื้อเรื่องที่เต็มกว่านี้ไหมถ้ามีเจอกับผมในไฟนอลคัทแน่นอนแต่มึงต้องเป็นคนยังไงวะอยากจะปลุกโอก็สอยู่นั่นแหละคือมีไหมในกลุ่มเลิฟครับเตียนไทยแลนด์แบบว่ามีคนถามวิธีการอัญเชิญโอก็สผมขอเตือนพวกคุณหนะ่อยอย่าเพิ่งพเขียนบอกเชียอย่าทำไปเล่นไปให้แม่ง่งงทาจรริิินีีวววยยนะวเวยเเเลธกสััพ oh ืออออญญชโ น,น่าาและแมงก็ไม่มีเหตุผลด้วยเพราะมันเป็นเรื่องแตง่งเอาล่ะครับนี่ก็จบไปอีกคลิปหนึ่งและผมเสียใจมากที่ผมไม่สามารถทําคลิปนี้ให้เป็นคลิป1ชั่วโมงได้เพราะว่าเนื้อหาของตัวเกมนั้นไม่ได้มีอะไรให้เล่ามากมายและจะให้มันนั่งเล่าทุก RNG ที่ผมเจอมันก็เหนื่อยเกินไปเพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่าทําเป็นรีวิวน่าจะดีสักกว่าและช่วงนี้ในชีวิตของผมเกี่ยวกับเรื่องการทําคลิปกาลังเก็บไอเดียอยู่ว่าอยากจะทําเกมอะไรต่อไปอาจจะใช้เวลานานสักหน่อยหนึ่งนะและมาพูดกันท้ายคลิปสักหน่อยดีกว่าว่าผมแนะนาให แน่นอนผมแนะนําแต่คุณต้องทําใจหน่อยนะครับว่าเกมนี้แม่งเกลียดคนมันจะหาเรื่องให้คุณตายแบบไม่มีสีมี5บ่อยมากแต่เกมนั้นก็ยังคงมีสเสน่ห์เป็นของตัวเองสูงถึงแม้ตอนนี้ยังไม่มีหมดในเรื่องแต่นั่นก็ยังไม่เป็นไรผมยังคงรอได้และผมจะกลับมาย้าม,มันอีกครั้งหนึ่งเมื่อซีนารีโอหมดถูกยัดเข้ามาแต่ต้องขอดูก่อนนะครับว่ามันสนุกหรือเปล่าถ้ามันสนุกจะเอามาแน่นอนเอาละครับนี่ก็เข้าท้ายคลิปกันแล้วนี่ก็ถือว่าประหลาดนะครับผมอัพไป3มคลิปในเดือนเดียวกันเพราะว่าอยากทําอะไรที่มมมัันนนเเเเปป็ียลดููบบาาางกกก่่อออทผจะวไุตึ ก็อย่างน้อยผมก็ถือว่าเป็นคลิปฟรีบีให้ผู้คุณได้ไปดูกันแล้วก็จะได้หายคิดถึงผมเพราะว่าผมรับประกันได้เลยว่าอาจจะหายไปอีกสักระยะก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับเก็บตัวหาไอเดียทาคลิปและในปัจจุบันนี้นะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณเหล่าท่อน้ําเลี้ยงของผมที่พวกคุณเข้ามาสมัครสมาชิกกันหวังว่าอยากจะดูแลชุบเลี้ยงบ่มเพราะรอแฮนบอกให้รู้ว่าเขารักในผลงานและรักในตัวเจ้าของช่องแค่ไหนโดยการสมัครสมาชิกเข้ามาเป็นบุคคลที่น่าอัศจรรย์ใจในช่องยังไงล่ะขอขอบพระคุณมากจริงๆผู้คุณนี่มันช่าางน จ,จใจจริงๆที่ดูคลิปของผมจนจบแล้ววันนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้วนอกจากคำว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ